ส่งคนของตัวเองออกจากแคมป์เพื่อไปรักษาพยาบาลไม่ได้
เด็กหลายคนก็หวาดกลัวเนาะ
เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นโควิด
ไปขอให้หมอตำแยมาจัดยาให้ แล้วเด็กชักตายต่อหน้าต่อตาแม่ภายใน สิบห้า นาที
เจ้าหน้าที่ก็พูดกลับมาบอกว่าที่นี่ไม่รับรักษาคนลาว
เหตุที่เจอคนไทยหนึ่งคนที่ติดเชื้อมีการลงตรวจแล้วเจอผู้ติดเชื้อเกิดสถานการณ์การปิดตลาดกุ้งขึ้นมาเนี่ยแรงงานที่ไปทำงานคนกลุ่มนี้ไม่เคยถูกพูดถึงนะคะ
เราจะเห็นว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาแรงงานข้ามชาติเข้าถึงวัคซีนได้จำกัดมากๆนะครับ
เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นโควิด แล้วก็ไม่รู้ว่าอาการยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่รู้ว่าเขาป่วยแล้วเขาต้องไปที่ไหน
ในสถานการณ์อันนั้นน่ะมันก็จะทำให้แม่และเด็กเนี่ยบางคนเนี่ยต้องแยกกัน
หลายครั้งมากนะฮะที่มีคนพูดถึงว่า no one left behind หรือว่าไม่ควรมีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่เราจะเห็นได้ว่าแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยถูกทิ้งไว้ข้างหลังอยู่ตลอดเวลา
นายจ้างที่มีแรงงานไม่ถูกกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยก็เริ่มเอาแรงงานเนี่ยไปไว้ที่จังหวัดใกล้ๆบางนายจ้างก็เอาไปทิ้งตามข่าวมันก็เป็นความโกลาหล
หลังสุดเนี่ยเราเจอเคสที่หนักตรวจแล้วขึ้นสองขีด เจ้านายบอกว่าอยู่ต้องมาต้องมาไดผมนะ
แม่บางคนมีลูก สามสี่ คนโดนไล่ออกจากหอตอนสี่ทุ่มเด็กหลายคนก็หวาดกลัวเนาะแล้วก็ขาดสิทธิ์ในการได้ไปโรงเรียน
เขาอยู่ด้วยความกลัวค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะต้องติดต่อใคร
เด็กบางคนคลอดมาไม่ได้เจอหน้าพ่อ
ลองโควิดนี่แหละค่ะที่ทำให้กลุ่มแรงงานเนี่ยเกิดปัญหาในการที่จะเอาแรงงานของตัวเองไปใช้
ส่งคนของตัวเองออกจากแคมป์เพื่อไปรักษาพยาบาลไม่ได้
เด็กเสียชีวิตจากโควิดก็เริ่มมีมากขึ้นโรงพยาบาลสนามเนี่ยไม่ได้เพียงพอสำหรับคนทุกคนบางคนก็กักตัวอยู่ในชุมชน
สิ่งที่เราต้องให้ความสนใจมากที่สุดคือคุณภาพของสุขภาพของเขาอะค่ะ
ถ้าใครไม่สบายจะไปโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องเสียค่าตรวจโควิด สองพันสามร้อย บาท ทำให้เด็กบางคนไม่มีเงินนะคะ ที่น่าเศร้าคือแม่เนี่ยไปขอให้หมอตำแยมาจัดยาให้ แล้วเด็กชักตายต่อหน้าต่อตาแม่ภายใน สิบห้า นาที
เขาก็เดินเข้าไปด้วยความมั่นใจแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พูดกลับมาบอกว่าที่นี่ไม่รับรักษาคนลาว
มีสิทธิ์เข้าถึงได้จริงไหม ถึงแล้วเป็นมิตรพอไหม
เขาถูกเรียกเก็บค่าถุงแพ็คศพสามร้อยบาท มันเกิดคำถามในใจว่าเงินสามร้อยบาทนี้เนี่ยจะมาจากที่ไหนได้บ้าง
ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจถึงบริบทของแรงงานข้ามชาติ
หมอโรคโควิดเนี่ยคือโรคที่เป็นเชื้อโรคที่กินปอดใช่ไหม คำนี้สะท้อนทุกอย่างเลยค่ะ สะท้อนความกลัว ความรุนแรง
ถ้าเรามองคน เป็นคนเหมือนกันแล้วสามารถเข้าถึงสิทธิบริการด้านสุขภาพได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมนะมันก็จะ save การแพร่กระจาย save ชีวิตของคนได้มากนะคะ
คือเราเหมือนเป็นตาข่ายตาข่ายสุดท้ายอะค่ะ ที่ร่วงลงมาแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว คือเราจะต้องรองรับไว้ให้ได้ โควิดไม่เลือกคน เชื้อโรคไม่เลือกไม่เลือกสัญชาติ แต่ทำไมเรากลับเลือกปฏิบัติ
เริ่มกันจริงๆจังๆสักทีเถอะค่ะในการที่เราจะเป็นโซ่ให้ประเด็นเรื่องของสุขภาพในแรงงานข้ามชาติเนี่ยมันไปต่อได้